เรื่องของบังฟัตกับกรณีการฆ่า
อืม
8 ศพที่จังหวัดกระบี่ก่อนนะครับยังคงมีรายงานความคืบหน้ามาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ตอนนี้ย้ำกระบวนการอีกครั้งหนึ่งคือผู้ต้องหาทั้งหมดที่เกี่ยวข้องในกระบวนการ 7 คนถูกควบคุมตัวอยู่ในค่ายทหารตามอำนาจของหัวหน้าคสช.
ค่ะ
คือใช้อำนาจตามมาตรา 44 ยังไม่ได้มีการออกหมายจับนะฮะตรงนั้นเป็นขั้นตอนกระบวนการตามปกติอีกขั้นตอนหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้มีการพิจารณาว่าอาจจะโดน 6 ข้อหาหนักนะครับขณะเดียวกันก็มีการเปิดเผยว่าหนึ่งในเหยื่อที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ย กำลังตั้งครรภ์อยู่ 3 เดือนด้วยยิ่งฟังยิ่งสลดใจครับ
ค่ะ
ความคืบหน้านะครับกรณีคนร้ายก่อเหตุฆ่าครอบครัวของผู้ใหญ่วรยุทธ์สังหลังหรือว่าผู้ใหญ่บัตรซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านเขางามตำบลบ้านกลางอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่เสียชีวิตทั้งหมด8 ศพแล้วก็บาดเจ็บ 3 คนนะครับวันนี้นี่คือบรรยากาศที่หน้ากองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 15 ซึ่ง 7 คนร้ายในกรณีดังกล่าวยังถูกควบคุมตัวไว้นะครับ มีรายงานข่าวล่าสุดนะครับว่าพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหลังจากที่ท่านลงไปควบคุมการติดตามจับกุมเอง
ค่ะ
จนกระทั่งได้ตัว ซูริฟัตบ้านนบวงศกุลอายุ 41 ปีหรือบังฟัตพร้อมกับพวก ในกรณีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับประเด็นปัญหาที่ทำให้ถึงขั้นต้องฆ่าล้างครอบครัวกัน ก็คือปัญหาจากโฉนดที่ดิน2แปลงซึ่งผู้ใหญ่วรยุทธ์ไปขายฝากเอาไว้แต่บังฟัตเอาไปจดจำนองกับธนาคารผู้ใหญ่วรยุทธ์เอาเงินไป ให้บังฟัตจนครบแล้วแต่บังฟัตไม่เอาโฉนดมาคืนให้
ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่ถ้าฟังจากบังฟัตคือสองฝ่ายต่างขู่กันไปขู่กันมาก่อนหน้านี้บังฟัตอ้างว่าฝั่งผู้ใหญ่วรยุทธ์เคยส่งคนจะไปเก็บตัวเองปี 56 แต่ไม่สำเร็จแต่ตอนนั้นตัวเองไม่ได้แจ้งความและครั้งนี้ก็เข้ามาลงมือเองนะครับ ความคืบหน้าเรื่องนี้ก็มีรายงานข่าวนะครับว่าทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจักรทิพย์วันที่ 20 กรกฎาคมจะเดินทางไปที่จังหวัดกระบี่ครั้งหนึ่งเพื่อจะไปรับตัวผู้ต้องหาทั้งหมดมาสอบสวนยังกองบัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่นะครับ ขณะเดียวกันวันนี้ก็ได้มีการเปิดเผยโฉมหน้าของกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมด 7 คน รวมกับผู้หญิงอีก1คนซึ่งเป็นคนใกล้ชิดของบังฟัต และถูกระบุว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เอา 7 คนก่อนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการในวันดังกล่าวนะครับประกอบไปด้วยซูริฟัตบ้านนบวงศกุลหรือว่าบังฟัต ประจักษ์บุญทอยคมสันเวียงนนท์อับดุลเลาะดอเลาะธวัชชัยบุญคงอรุณทองคำและก็ธนชัยจำนอง มีรายงานข่าวว่าอรุณทองคำซึ่งเป็นหนึ่งใน7ที่ว่านี้ อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการใช้ปืนยิงผู้ใหญ่วรยุทธ์ด้วย
อืม
ข่าวตอนแรกระบุว่ามีบังฟัตคนเดียว
ค่ะ
ที่เป็นคนลงมือยิงนะฮะขณะที่ลูกน้องที่เหลือรับเงินมาคนละ1,000ลักษณะว่าถูกหลอกให้เข้ามาข่มขู่ด้วยไม่คิดว่าจะถึงขั้นลงไม้ลงมือกันแต่จากการสอบสวนของทางตำรวจล่าสุดปรากฏว่า อาจจะมีอีกหนึ่งคนเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยก็คืออรุณทองคำนะครับขณะที่ผู้หญิงคนเดียวที่ปรากฏมา ตอนนี้ยังไม่ได้ถูกตกเป็นผู้ต้องหาแต่ว่าอยู่ในกลุ่มที่อยู่ในข่ายนะครับก็คือชลิดา ซึ่งตามรายงานข่าวตอนนี้ทางตำรวจกำลังพิจารณานะครับว่าจะออกหมายจับ ผู้ต้องหาอีก2คนที่เหลือซึ่งหนึ่งในนั้นคือชลิตาด้วยหรือไม่ ส่วน6ข้อหาที่ทางตำรวจตั้งกับ7คนแรกนะครับประกอบไปด้วย ฆ่าโดยไตร่ตรองพยายามฆ่าซ่องโจรกักขังหน่วงเหนี่ยวมีอาวุธปืน และปล้นโดยแต่งกายให้เข้าใจว่าเป็นทหารโดยมีอาวุธและยานพาหนะ ส่วนชลิตาซึ่งเป็นผู้หญิงคนเดียวนะครับถูกระบุว่าเป็นคนจัดหาชุดลายพรางและอาจจะมีส่วนรู้เห็นในการวางแผนการที่เข้าไปดำเนินการจากที่คาดว่าจะข่มขู่
ค่ะ
กลายเป็นถึงขั้นลงไม้ลงมือกันด้วยนะครับโดยคาดว่า จะมีการขออำนาจศาลเนี่ยออกหมายจับได้ ภายในวันที่ 19 กรกฎาคมนะฮะย้ำอีกทีว่าตอนนี้ถูกควบคุมตัวด้วยอำนาจพิเศษกระบวนการทางกฎหมายตามปกติต้องเดินหน้าต่อไป
ค่ะ
คือต้องไปขอหมายศาลมาจับกุมตัวซึ่งหลังจากนั้นตำรวจก็จะรับไปอีกทอดหนึ่งซึ่งคาดว่ากระบวนการที่ว่านี้จะดำเนินการได้บ่ายวันพรุ่งนี้คือ 19 กรกฎาคมและหลังจากนั้น 20 กรกฎาคมผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะไปรับตัวทั้งหมดเพื่อมาดำเนินการสอบสวนอีกครั้งหนึ่งคืออำนาจทหารจะมีอำนาจควบคุมตัวได้ 7 วันซึ่งจะสิ้นสุด 21 กรกฎาคมนะครับ
ค่ะนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคะผู้สื่อข่าวยังได้พูดคุยกับญาติของนายวรยุทธ์สังหลังนะคะโดยเผยถึงหนึ่งในผู้เสียชีวิต8ศพเป็นน้องเมียของนายวรยุทธ์ค่ะที่กำลังตั้งท้องอยู่3เดือนด้วยนะคะแต่ว่าต้องมาประสบเหตุอย่างไม่คาดคิดและโดนกลุ่มคนร้ายสังหารโหด ต้องเสียชีวิตพร้อมลูกในท้องค่ะแถมน้องเมียของนายวรยุทธ์คนนี้นะคะกำลังสร้างบ้านหลังใหม่ซึ่งอยู่ติดกับบ้านของนายวรยุทธ์ด้วยแต่ตอนนี้ยังสร้างไม่แล้วเสร็จก็ต้องมาเจอเหตุการณ์เช่นนี้ก่อนทำให้บ้านที่กำลังก่อสร้างต้องหยุดก่อนนะคะแล้วก็ปล่อยทิ้งร้างไว้ซึ่งญาติๆกำลังหารือถึงเรื่องบ้านที่กำลังสร้างด้วยว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีค่ะ
ขณะเดียวกันมีเกร็ดอื่นนะฮะที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีโดยตรงวันนี้ทางเพจ Facebook มวยสยามรายวันรายสัปดาห์ต้องให้เครดิตเขาเพราะว่าเขามีการรายงานเกร็ดข้อมูลนะฮะคือกรณีของบังฟัตหรือว่าซูริฟัตบ้านนบวงศกุล ซึ่งดูโฉมหน้าบางคนบอกว่าไม่น่าจะโหดร้ายอะไรขนาดนี้ปรากฏว่าตามข้อมูลเนี่ยเคยเป็นนักมวยเก่าด้วยนะฮะ
อืม
ตอนนั้นใช้ชื่อว่าจรวดเล็กศักดิ์พรน้อย
ค่ะ
คนที่ให้ข้อมูล เรื่องนี้นะครับก็คือนาวาอากาศเอกยอดวันเผด็จสุวรรณวิจิตรหรือว่าตอนที่ใช้ชื่อนักมวยก็คือคุณวันเผด็จศักดิ์ครูหมาย
ค่ะ
เป็นอดีตนักมวยไทยระดับแชมป์ของเวทีราชดำเนินและเป็นหัวหน้าค่ายมวยยอดวันเผด็จเป็นโปรโมเตอร์ที่เวทีมวยราชดำเนินด้วยให้ข้อมูลว่า บังฟัตที่เห็นในภาพนี้ก่อนหน้านี้สัก 20 กว่าปีที่แล้วใช้ชื่อนักมวยว่าจรวดเล็กศักดิ์พรน้อยเคยไปซ้อมที่ค่ายลูกทัพอากาศ ส่วนอีกคนหนึ่งคือกรณีของผู้ใหญ่วรยุทธ์ นาวากาศเอกยอดวันเผด็จก็เคยเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าฝากให้เรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมเมื่อ 20 ปีที่แล้วเหมือนกัน ก็แปลว่า คุณยอดวันเผด็จเข้าไปเกี่ยวข้องกับทั้งสองคน
ค่ะ
คนหนึ่งคือเกี่ยวข้องเพราะว่าเคยมาซ้อมมวยที่ค่าย อีกคนคือเคยฝากให้เรียน
ค่ะ
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ท่านเองก็คงจะไม่เชื่อเหมือนกันนะฮะว่า
อืม
คนที่รู้จักสองคนจะมาเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้คือฆาตกรรมนั่นเอง นี่เป็นเกร็ดเสริมจากข่าวนะฮะให้เครดิตกับทางมวยสยามรายวันมวยสยามรายสัปดาห์ที่เขาให้ข้อมูลเอาไว้นะครับ
ค่ะ เป็นนักมวยเป็นนักกีฬานะคะแต่ไม่มีน้ำใจนักกีฬาเลยนะ
แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวต่อเนื่องกันมานะฮะเดี๋ยวติดตามความคืบหน้ากันต่อนะครับกระบวนการอย่างที่รายงานฮะคาดว่าน่าจะออกหมายจับได้19แล้วก็20
ค่ะ
ผบ.ตร.คงไปรับตัวมาอีกทอดหนึ่งนะครับ
ค่ะ